ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยที่มาอุดหนุนกับนางนาวาคาเฟ่ของเราทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับทุกท่านเลยแล้วก็ทุกท่านที่ได้มาอุดหนุนกับนางนาวาคาเฟ่ของเราคณะ ก็รู้สึกมีความยินดีมีความสุขกับหลายๆท่านที่ได้มา ร่วม ซื้อบัตรซื้อตั๋วกับนางนาวาของเราขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ
อะไรนะคะเอา A4 เลยเหรอคะ เอา A4 พี่เขาเลยค่ะ
นะครับทุกท่านเลยนะครับ
โอเคค่ะ ชุมชนหนองกระเพาะขอ จะเก็บของแล้วเหรอคะยังไม่ได้ซื้อกระเป๋าเลย ค่ะกระเป๋าจักสานโปรโมทหน่อยไหมคะสินค้าทุ่งควายกิน
โอ้ยเต็ม
ค่ะสินค้าชุมชนของเราในวันนี้นะคะอาจจะยังมาไม่ครบเนื่องจากว่าไม่แน่ใจสภาพอากาศนะคะจริงๆจะมีควายคาร์ฟนะคะมาด้วยจะเป็นจักสานกระเป๋า แล้วก็เป็นโอท็อปด้วยค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะจากร้านพารานี่นะคะเป็นต้นตำรับขนมเปี๊ยะนะคะเปิดมานานกว่า เท่าไหร่คะ50-60 ปีเหรอคะค่ะขนมเปี๊ยะค่ะ ขายแค่งานนี้ งานหน้าขายไหมคะ ไม่ขาย
ไม่ขายฮะสินค้า limited นะเรียนเชิญอุดหนุนได้ทางด้านใน
ค่ะสินค้า limited ทำมาขายแค่งานนี้งานเดียวนะคะงานหน้าไม่มีแล้วค่ะ
ทำจากมือฮะ รีบอุดหนุนก็ได้นะฮะรีบเก็งราคาซื้อเก็งราคากันไว้ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะเก็งราคาตอนนี้เพราะว่า limited ก็สัปดาห์หน้าราคาจะขึ้นแล้วค่ะ ประมูลไหมคะ
มีเปิดประมูลด้วยเหรอฮะ
เริ่มที่ นายกจัดไปสักใบยังคะ
ในช่วงกดดันแล้วนะฮะ
นายกจัดไป
แล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง อยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
เขาชะเมานะคะ มาร่วมกับเราด้วยวันนี้ค่ะ แล้วก็โรงเรียนค่ะ
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เรา
ฝากท่านเองนะครับท่านที่เดินออกมา บริเวณงานแล้วก็ เชิญด้านซ้ายมือของท่านเลยนะครับที่จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วคณะครูของโรงเรียนบ้านเขาดินก็น้องแมนนะครับ ซึ่งก็เป็นประธานชุมชนบ้านเนินเขาดิน และก็เจ้าหน้าที่อีกหลาย ๆ ท่านด้วยกันที่ได้ร่วมแรงร่วม
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ก็ยังรอ
ทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ท่านอยู่นะครับท่านที่ มีจะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางไปด้วย
ลอยลอยกระท
ความปลอดภัยและปลอดภัย
เมื่อวันอาทิตย์ที่จันทร์น่ะ
นะครับ
อันเนี้ยเขาขายพวง 50อ่ะหนู
ท่านนายกบอก ก็ ระวัง
กันแล้ว ขอเชิญ
ซึ่งก็